คลิปนี้นะครับก็อยู่ในหมวดหมู่ของปิงปองเหมือนเดิม รอบนี้ก็ได้สั่ง ยางไม้ปิงปองมานะครับ เดี๋ยวจะขึ้นร้านให้ดูนะครับ ว่าสั่งจากร้านไหน รุ่นตัวจังหวัดนะ อันนี้คือแบบซีลแบบ ซีลสุญญากาศไปเลยนะ แจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ ไม่รู้ว่าซีลสุญญากาศมาจาก ต้นทางหรือว่าซีลที่ ที่ร้านนะครับ ที่ร้านตรงนะ อันนี้ตรง นี่นะครับ ตรงเฮอริเคนสามนี่รุ่นนีโอ สามจุดเจ็ดองศานะฮะสองจุดหนึ่งห้าความหนา ถ้าเกิดเป็นรุ่น รุ่นมณฑลหรือว่ารุ่นจังหวัดก็จะเป็น หกเหลี่ยม นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับห้าหก มันก็จะแบ่งเป็นคัดคาดไปนะฮะ การที่เราจะดูของแท้หรือของปลอมนะครับ ก็จะสังเกตจาก ตัวอักษรตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมไฟมันเข้าเยอะไป เห็นไหม ตัวอักษรตรงนี้จะต้องเป็นแบบ เป็นลายเส้นเล็กนะก็คือไม่เป็นเส้นใหญ่นะครับอันนี้ ลายถ้าเกิดของแท้เวลาพลิกขึ้น นี่ จะมีตัวอักษรที่พิมพ์อยู่ พอดีจะกลับหัวกันนะครับก็คือฝั่งฝั่งตรงข้ามตัวอักษรจะกลับกัน นี่ก็ระบุชัดเจนนะฮะ สองจุดหนึ่งห้า องศา หนาอยู่เดี๋ยวผมจะลอง ตาช่างมาช่างดูอันนี้คือรวมแผ่นเต็มนะคือแผ่นเต็มแผ่นยังไม่แผ่นยังไม่ได้ตัด แล้วก็พวกกระดาษอะไรเงี้ยกระดาษแล้วก็แผ่นฟิล์มที่แปะหน้าเงี้ย ก็บวกลบไม่น่าเกินสามกรัมเอ้ยสาม ศูนย์จุดศูนย์สามนะ อ่าตัวมันเองก็ที่รวมทั้งสองหน้านะ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดนะครับก็อยู่ที่ หกจุดสี่ กรัม นี่ หกจุดสี่ กรัม เดี๋ยวจะมาลอกอันเก่าออกอันนี้ก็จะเป็นยางดีแคทลอนนะ เอาไว้ซ้อมเล่นแบบสนุกสนุกสนาน เอาออกไปเลยปั๊บ ตัดได้ปะเนี่ย แล้วฟองน้ำล้างจานธรรมดาทั่วไป เฮ้ยแห้งปะเนี่ย แล้วนะ ทำเป็นเล่น งอเลย ปกติทาแต่กาวตัวนี้ อันนี้ยางมันมันน่าจะแรงก็เลยทากาว ขาวดีกว่า เดี๋ยวรอให้แห้งแล้วถ่ายรอบหนึ่ง รอบแรกเริ่มแห้งแล้วนะฮะเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักดูว่า ทากาวรอบแรกน้ำหนักจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ฮะมาดูกัน โอเค ตอนแรกเท่าไหร่หก หกจุดสี่ป่ะเฮ้ยเฮียหกจุดสองนี่ไงวะ ก็เอาใหม่แทใหม่ดิ เดี๋ยวนะ อืมโอเค ก็จะน้ำหนักมันจะบวกลบอยู่ประมาณ สองสาม สองสามกรัม เพราะว่าตาชั่งมันไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ ก็มันหายไปได้ไงวะ งงอ่ะเนี่ยอ๋อโอเค เอานี้ออกเกี่ยวไหม ก็ไม่เกี่ยวเอออ่ะทางลุ่มหน่อย เท่าเดิม อะไรวะเนี่ย รอบที่สอง ทากาวรอบสอง อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ว่า น้ำหนักจะเพิ่มไหม จริงๆแล้วมันควรเพิ่มนะเออ เอาเชี่ยแม่งลดลงเฉย ไม่ใช่ละ จริงผมว่าเครื่องมีปัญหานะครับ โดยประมาณต้องเพิ่มประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัมหรือว่าสามกรัม อ่ะผ่านไปไม่ต้องสนใจนี่เลิก กดเบาๆนะครับครั้งแรก test ก่อน test ก่อน เสียวว่ะยางแม่งแข็งว่ะ เกือบแย่ครับยางจีนแม่งแข็ง เอากรรไกรแบบลองเล็มๆดูไม่ผ่าน ก็เลยตัดสินใจ ใช้คัตเตอร์เปลี่ยนใบมีดใหม่ นี่ใบมีด เปลี่ยนใหม่ โห งานเนี้ยบ ดีนะไม่เข้าเนื้อ ดีนะไม่เข้าเนื้อไม้ งานเนี้ยบ ก็หายไปสิบเจ็ดกรัม สิบเจ็ดกรัมบวกลบสองถึงสามกรัมนะ ระยะเหลือหน่อยนึงนิดนึงมิลมิลนิดนิด อืมจะไม่น่ามีปัญหานะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ คลิป เตรียมยางไว้แข่งกับไม้เตรียมไว้แข่งตัวซาเดียสปีกไม่เท่ากันนะครับ โอเค เจอใหม่คลิปหน้าครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองอ่ะ ดูตรงที่ ติด